สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะมารีวิว ปิ้งเห็ดระโงกเห็ดเขาไข่ป่นเด้อค่ะเด้อเอ้ยหอมเข้ากันนัวอืมตอนนี้บาวิดกำลังปิ้งเทิงไข่เทิงบ่ไข่เอออย่างเห็ดหอมห่วยห่วยๆโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องถ่ายคลิปตอนล่างเห็ดซอยกันแล้วไปลบผิดแหมลบถิ่มเบิดไปตาเสียดายสั่ง
ลองมึงเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ล่างกับคุณยายจะไม่กล้าตาโดยเพิ่นแซวกันตาโดยก็ให้พรยายจะไม่กล้าบักอย่างดีๆยายจะไม่กล้าก็ว่าโอ้ยต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ซอยกันล่างจนว่า บัดพ่อสิลบคลิปที่ลงไปแล้วผัดลบผิดเนาะค่ะเนาะไปลบถิ่มเบิดโอ้ยเนาะจะแม่นเด้ คุณยายเราก็มาล้างอยู่เด้อค่ะเด้อสาวเจอไปหาบมาบ่แม่นสาวเจอไปหาบมาดอกโทรให้เลยอ่าให้หนูก็บัวเรามาส่งมาถาสาวเจออยู่เฮือนทีนี้ก็มาซอยกันล้าง ขูดขาล้างเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะแต่คลิปเฮ็ดกินนี่เดี๋ยวสิได้เบิ่งอยู่น้ำกันอยู่เด้อค่ะเด้อสิกินน้ำกันให้เห็นอยู่ค่ะพี่น้องว่าพริกแล้วตำสิมาตำปนอ่างเด้อค่ะ เด้อปนเห็ดละโงกเห็ดโพนเห็ดโพนคือเห็ดไข่แหละค่ะพี่น้องตำปนกินข้าวแรงน้ำกันตำให้พี่น้อง อยากน้ำลายเฮียน้ำลายไหลน้ำเห็ดละโงกปิ้งปนกระแสบค่ะหอมหวาน ใส่เห็ดไข่เข้าไปน้ำหอมโอ้ยแสบไปหาเก็บผักริมรั้วก่อนสับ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 เราเห็ดไข่เห็ดละโงกอื้อหอมหอมอืม
หวานแซ่บครับพี่น้องซิมนะครับซิมไข่แล้วร้อยซิมไข่
สีบจำน้ำป่า ดากดำมาสีบอยู่สามสี่ไข่ไอ้หน่อยไข่ไงทั้งดอกบ้านทั้งอันนี้เออแสบสั่งอะอืมมันหอม
จั่งใดจั่งสิไปพ้ออีกคันบัด
อืมนี่เฮ็ดที่ซับอืมตาม
โอ
อืม้
เครื่องครก
ไปสิโทรเอิ้นยายก่อน เราไปงานศพเดี๋ยวสิไปหับเราให้เราเตรียมตัวเออเอเล่ไม่ออก
หอมไหม
หอมเลยเนาะ
ยิ่งยิ่งตำกินยิ่งหอม
เฮ็ดสดสดๆ
สุดยอดเลย
เอาละเอาละเอาละปุ้งปุ้งปุ้งอืมของแสบของนัวใส่
เอามา นี่ครับ
ไปเดียวจบเลย
อย่างเดียวจบเลยครับ จบในขวดเดียว
นัวนัวอีหลี
แต่ก็อย่า
เฮ็ดมันก็เฮ็ดมันก็หวานล่ะ
ใส่พอประมาณเด้อพี่น้องใส่หลายก็เค็มคือกัน แต่ว่าขวดเดียวจบอีหลีครับขอกู
โอ
ว่าถ้าได้ซักอยู่กับบริวารนะ
้ยมาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องมาเลย
สวัสดีจ้า
ฮะ
มาแล้วเสียงหัวเราะ
บริวารนะ
มาแล้วไปหับมาล่ะ
เออ
ที่ที่แล้วหนูกับว่าถ้าได้ซักกับบ่
เราไปฟังธรรมมา ไปฟังธรรมาสน์อิหยังหลวงพ่อสวดธรรมาสน์อยู่เฮือนงาน
อืมเออ อืมวันนี้เอาเงินไป เอาเงินไปสบายแล้วเนาะ
ได้ใส่เบิ่งไก่ๆอืม
มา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 เรียกเอา
อืมไปจะไปจากหัวเว้ย
สิย่องกันนั่น
อืมมามามา
ครับ
มา
กับ
มาเดี๋ยวเราเราเก่งมาให้แล้ว
กระเป๋า
บอแล้วไปแซวอยู่อันเนี้ยนะเอาเงินไปสบายแล้วแล้ว
นี่ สมพัก กาด อันนี้โปนเฮ็ด
ยายงามเนาะยายกระเป๋าได้ซักบ่ละแล้ว
เอาเงินไปท่าน
อันนี้แกงขี้เหล็กของยายเหลาเฮ็ดเสาเจยให้ไปแกงแล้วก็แบ่งมาให้ตักแบ่งมาให้แกง
ก็จะถือใจ อืม
แบ่งมาให้คนหาเดี๋ยวเนาะ
เออแกงขี้เหล็กใส่เฮ็ดนี่
อืม
ให้หลายกูมู
แซ่บเลยอืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ผักเครื่องเคียงเฮา
แย่ให้กันกิน
อย่าทันกินเร็วหลาย
อัน อันอันอันบักลินผ้าแล้วก็
ทามือไหวแล้วเนี่ย
บักแตงบักเขือผักกะเสกเก็บไป
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่เขา
เผาหลายเสาเจยไป
โอ้ยน้ำลายช่วยกันมึก
เนี่ยเอาถ้วยเขาเขาเรามาเด้อที่เขาคนว่า
เออ
น้ำลายย่อยใส่ด้วยมึก
เสาเจยไปหับมาคอยไปได้หุงข้าวได้ยายกิน
เนาะ
เอาว่ากิน
ข้าว
วิผู้ใดได้พักกะ
กินกินน้ำพี่ด้วยก็ได้
กินข้าวเย็นน้ำกันเนาะคอยกินข้าวเย็นคอยบ่ได้หุง
เสียดายคลิปเนาะ
เออแต่ยังว่าคอยอันนี้
อืม
อุ้ย
เขาลบที่เมิดมันกำลังดีๆเอง
อันนี้ คอยยังว่ากดผิดคอยไปอันนี้โอ้ยล้างอันนี้ล้างคลิปแหมคลิปล้างคลิปหาเห็ดแหมโอ้ยแต่แม่นต้องขอถูกขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยอืมมา
มันมัน ผิดพลาด ผิดพลาดประการใด ยังวะ เออ เป็นแต่น่าเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย กำลังตีกันตาโดยเองหลังบ่บ่หลังเฮ็ดเขาได้บ่กันหลายก็เลยตีกัน
ม่วนจะว่ากันตะโดยก็ยายจะไม่กล้าตะโดยให้พรยายจะไม่กล้าเขาเจอไปลบผีแหมค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะ
อ่าตายตายตาย
ได้ซอยกันหลางอยู่ด้วยค่ะเด้อกินข้าวเย็นน้ำกันนี่เลยยาย
แม่เรียนมาเรียน
จะไปเย็นนะเอ็นไง
เออของไม่ยิ่งบ่ใหญ่ของผู้ชายจังใหญ่
โว้ยเด็ดดิ ไม่เท่าอะ
ตาทองไปใส่ตาทองบอกแม่
เออตาท่องเบื้องหลานอยู่ภาคเฮือนเนาะ
มันแลนลิน
มันเล่นหลินอยู่มาบ่ได้อุ้ยมาเอิ้นมาเราบ่ได้มา
เราบ่มา
เออ เราบ่มีคนเบิ่งหลานไผสิเบิ่งให้จ้าไผสิเบิ่งให้จ้า
เอา
อืม
เอา
มีคนเบิ่งให้เดียว
เอา
ก็สิคือไก่หน่อยอย่างตัว
อืมเอา
หูย
ไม่หยังอ่ะ
อีพ่ออีแม่
เป็นหยังอ่ะ
งามนะ
น้ำหอม
น้ำหอมหลวงพ่อบ่ถ่วงติน้ำหอม โอ้ย เออ
น้ำหอมแหละ
น้ำหอมแหละ
อืมมันหมดแล้ว
มา
มึงก็เอามาที่ล่ะ
มื้อนี้ต้องกินแต่เว้นแหน่
อืม
เพราะว่าสิไปงาน
เพิ่นชินน้ำตาโคตรหลังหน้ายางคงคงๆมึงไปยังอาทิตย์อุ้ยเป็นไงแม่คนนะเป็นไงแม่คนนะมือล้างมา เอื่นมาปึ๊บเทาเทามื้อนี้
อืม
เจ้ากินเขาวเย็นเด้อเพิ่นว่า
ไอ้มึงกูสดก่อนมึง
เอาสดซีม
อืม
เอาสอนกลางสดนะ
โอ้ยเอาช้อนเอาช้อนมาไว้
เอาเอาสั่นเอาสั่นก้างว่านั่น
อืมว่ามาไว้พี่
เอาเอาไปสั่น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ สวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อจ้า
สวัสดีค่
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ
ะ
เอาข้าวเหนียวอ้าย
โอ้ยบักลีนผ้านี่เบิ่งสิครบเบิ่ง
อืม
อืมอืมมา
บักลีนผ้า
ไปบอกอบรมเขาบอกว่าให้กินกับข้าวเยอะๆ กินข้าว
เฮ็ดบวกบ่ได้แกล้งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดบวกบ่ได้แกล้งเอาไปผากเพื่อน
อืม
โอ้ยดีเนาะ
ครบครบจังหวะพอดี
เออ อืม
อืม
นี่เฮ็ดบวกอ้อแล้วเดี๋ยวสิใส่ถุงฟิตไว้ไปฝากเพื่อนเด้อค่ะ เด้อไปหลอกกินอีกุงโลละห้าร้อยเขา
อย่าลืมนะผมนะ
อย่าลืมนะเพื่อนเถินอืม
สวัสดีครับ
อ่ะเด้อกี้เขา
มาครับพี่น้อง
ต่อยหาต่อยหาเฮ็ดละโงก
พี่
อย่ากินหลายเด้ออายทั้งแรง
เน้นๆโอ้เหมือนกองนี่เขาโรงพยาบาลครับ
เอาเนี่ย มา มาเด้อแซ่บแซ่บเด้อนี่
แบบนี้อยู่
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมบักดินผ้า
เสียบดิเสียบดิแกงเฮ็ดกูนี่แกงนี่ก็ชอบแกงเฮ็ดเลยเว้ย
อืม อืมคนให้ลงอืมอืมแซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บอยู่
บ่แซ่บแต่ผู้ป่วยของไอซียู
อ๋อ มันคำยังไงมันกันนะ
อ้าวตรงๆมาตรงอ้อมเลียนแบบมึงชนะเด่น
มาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม
อุ้ยแหล่มาอีกละสงสัยเห็ดบวกสิออกหนังอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เขาว่า เขาว่าผู้ใหญ่ห้ามหน่อยได้หลาย
นะ
เออ เดี๋ยวเป็นลูกปุ๋ยเลย
เด้อ
บางแคน
นะ
อืม
อืม
เราอยู่ไหน
ตะโดยสมพัก
อยู่บางแคน
อืม
อุ้ยแมนฟังหวยนี่ออกเบิดเลยเด้อ
อืมบางหัวอยู่บางแคนค่ะ
ฟังหวยบ่ได้บ่ท่านออกก็สิไปออกช่วงออกพรรษา
มาเด้อมาเด้อ
ก้อยก้อยก้อยอืม
ไอ้ของไก่
ได้ไปเตะตะกร้อ
แซ่บแห้งพี่น้อง
อืม
เฮ็ดหวานอยู่แล้วครับ ยกโคกขวดเดียวจบเลย
อืมแกงขี้เหล็กไปเฮ็ด
อุ้ยเฮ็ดกับบ่ปาด
บ่ตีก็ข่อยบ่ปาดเราก็เลยบ่ปาด
อืม
อืมเขาว่าเขียวเต็มปากเขาว่า
เอ้ยว่า
เจ็บปากอยู่
แล้วขายเห็ดจนเมื่อย
อืม
ไปอ้วมบ่อกากหมูน่ะ
บ่ตามมันได้ล่ะ
อืม แซ่บ
บ่
แซ่บอีหลีแกงขี้เหล็ก
กากหมูมันก็ถอดนี้
เขาบอกว่าบ่ได้ไปไกลไปอยู่แต่ทางนา ไปเป็นผู้จัดการ
อืม
ไม่ได้ไปเป็นแม่ครัว โอ้ยกินแล้วก็สมัคร
ใจเย็นยาย
ไอ้อะแซ่บแซ่บแซ่บ
เนาะเฮ็ดมันหวานอีหลีแหม
กินเขาให้กินกับเยอะๆข้าวกินนิด
อืม
ผักเยอะ
ๆอืม
อืมป้ากินหลายๆนี่
ๆยิ่งเพราะว่าเจ้า เพราะว่าเจ้าแขวบ่ดีปอกเปลือกออกให้อืมบักเขือจะมาก
อืมมันเป็นอย่างจะมึงหัวเจ้าอะ
อะไรล่ะ
จะมัก
มันมึงแล้วกูหัว
เป็นหยังก่อหัว
หัว
เป็นว่าเดี๋ยวหัว
หลวงพ่อเพิ่นเทศน์เรื่องใด
อะเรื่องกินเหล้าไอ้หนังบาเทนเรื่องหนังบ่
เพื่อนแล้วว่าหลายแล้วสิแหกคอ
ผัวกินเหล้าเมียไปทำจะบุญ
อืม
อืมผัวกินเหล้าเมียทำบุญ
เออเรื่องยังวะจื้อบ่ได้
เอาอีกแล้ว
บ้านนี้
เนี่ยเรื่องนี้ยังจื้อบ่ได้กับ สรุป
สรุปเรื่องเรื่องอันนี้แหละ
เออเรื่องนี้แหละ
ว่าที่เราเมียทำบุญ
เออเมียทำบุญเมียไปทำบุญก็ว่าจะมักพระ
อืม
ห่วย
อืม
บัดนี้เมียให้ไปช่วยงานเขา
ไอแหบก่อน
เออ
มันพอยาน
บัดนี้ อืม
มันแสบหลอดลมไหม
อืมบัดนี้เมีย
พอยานมันแสบช่วงอกเดี๋ยว
อืมบอกว่าเป็นหยัง
นะ
ให้เมียเมียนั้นให้เงินไปช่วยงานร้อยหนึ่งอืมสิซอยสี่สิบบาทแล้ว <laughs> รอพี่น้องเขารวยแล้วแล้ววะ
เด้อ เด้อ
นะ
เออเออเงินตัวนั้นจะว่าซื้อเหล้าตัวแล้ววะ <laughs> ผัวนั่นสิซื้อเหล้า
อืมนี่เนาะไปจับไปฟัง
เป็นเป็นเป็นก่อนเทศเด้อพี่น้องเด้อ
อืมก็เสียดีอยู่ จะจบสับ
โอ้จะจบไง
จะจบ
ประมาณสองชั่วโมง
อืม
สองชั่วโมงสามชั่วโมง
เดี๋ยว ที่เขาแล้วก็สิไปฟังพระสวดอภิธรรมงานศพคืนสุดท้าย
แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บอยู่เด้อพี่น้องมาเด้อ
หอมเห็ดไข่หวานเห็ดละโงก
แม่น
เข้ากันซองลองปันเหล็กสิบเอ็ด
ก็ว่า มีแกงยายเหลาแล้วก็เลยบ่แกงเห็ดปวก
อืมเป็นปลายแล้ว
คิดว่า อืมถ้าไปแกงเห็ดปวกน่ะกินบ่นี่แท้
บ่หมดละ
อืมกินสมผักจำบักพริก
อันนี้หักหักได้นี่
อาหารจ้ะถึงบ่ปนนี่
ถึงต้องเยอะ
ตัด
ยังแต่ว่าเขียวดีเขาเอาขวนมาให้
อืม
เอาคนหักกันเนาะ
แซ่บๆครับพี่น้อง
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมแล้วในพี่น้องต้องทาง
เออมาเด้อพี่น้องทุกคนทาง
อืมอืม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวบักเขือ
อืมอันไหนมันว่าแซ่บ
เออลมมาแล้วลมมาแล้วแบบเนาะ
มาพี่น้องมา
มันก็นะ
อืม
เป็นรสชาติทั้งเลย
แซ่บอีหลี
หวานหวาน
แกงขี้เหล็กก็แซ่บ
อันนี้เฮ็ดเผิงหยังก่อน
เฮ็ดผึ่งตอง
เฮ็ดเผิงตอง
นี่บ่ได้อันนี้ได้นี่
เฮ็ดเผิงตองที่ไปเก็บอยู่โคกหนองบัวเลยพี่น้อง
อันนี้ตีเอาเลย
เฮ็ดผึ่งตองเอามาลวกแล้วก็ปิดไว้
อืม
เริ่มมากแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เอาไปให้ยายเราเก็บ
ลมหล่อป้าหลุมมาจากประเทศ
นะ
อืม
มันคือแดงจังสันบงน้อยๆเป็นการน้อยๆนั่นแม่นบ่
ใส่
เนาะแม่น
อยู่ขีตะเวน
นะ
อืม
ทีตะเวนคือไปอยู่ทิศตะวันออก
แสงเหนือ
ได้ออกเนาะกับขีเดียนมาทางสองเนาะ
แสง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 
พี่คันแดงๆเขาว่าคันผ่าแดงเป็นตะหยานเขาว่า
เป็นการหักนี้ของแสงเลยสิ
พี่
เออนี่ดิเนาะ
อืม
ฟ้าแดงมันต้องแดงมากเป็นนั่นเลย
เขาอีกตัวใหญ่เขาค่อยเขาผสมเขาไหลเบอรี่
นี่เอาแน่นี่
มามาเอ้ยเอ้ยเจียวเองดอกเปลือกมัน
นี่ จะได้มันหวานดิ
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ด
เพราะว่ามาเดินมาเดินปอนหน่อยเอ้าไอ้บอนดูผู้ทุกคน
เครื่องหนังหลังอืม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 โอ้
มาแล้วพี่น้องลมลมแรง
มันบอตกเอียงให้เฮ็ดปวงน้ำแกงออกหอดสิ้นเดือน
มันว่าสิตัดกล้วยเอาบ่ท่านบ่
เป็นยังวะ
ออกมันเหรอ
เอ้ย
ตัดกล้วยเก่า ว่าบ่สุด
อืม
ตัดกล้วยอหย่างเนี้ย
ตัดกล้วยสิเฮ็ดข้าวต้ม ออกพรรษา
ออกมันเหรอ
บ่ท่าน
ก็เลยก็ตัดกล้วยเอาสิตัดเขา
แล้วออกอืม
กล้วยออกพรรษาเขาพรรษาแล้ววะ
ท่านท่านท่าน
ใช่ไหม
ถ้าบ่มแก็บเด้
กล้วยกล้วยหยังกล้วยหอมบ่
นี่กล้วยมันมา
กล้วยน้ำว้า
อืม
เรากล้วยกล้วยหอมเป็น
กล้วยหอมใหญ่ของเราแซ่บ
กล้วยหอมแก่ยัง
หักบ่แห้ง
ๆเนาะ
เป็นหยังคือหอม
มามาเด้อมากินข้าวยาย
อืมเลย
มามายายบวยมา
บัว น่ะ
ไปห้องให้นะเขาจังหวะ
อ่า
อืม
เพิ่นอัน
จะจบเลยนะ
ที่แรกก็บ่ห้องดอกแต่ว่าอีหลีมันขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลองถามยายบวยว่าเรื่องนี้หยัง
เขาเอิญวิญญาณดิเขาเอิญวิญญาณจะห้อง
ยายอันเพิ่นอันล่ำก่อนก่อนนี้หยัง
งงคือกันอืมลมพัดเย็นดีว่าต้องเปิดพัดลมเลยเด้อค่ะพี่น้องอืม
อุ้ยหนาว
ดูไปนอนมันด้วย
เอาเข้าปากคำใดก็แซ่บคำนั้น
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมตะโดยแม่รักแขนติ
มันไม่เกิดกันยำเหรอที่โต๊ะที่นอนก็มา
จบแล้วเดี๋ยวแต่ไปงานที่บัดนี้
เด็กทั่วๆอย่างว่าส่วนดวงวิญญาณ
อืมก็ก็จะห่อเนาะ
เออ
บ่คนก็คนมันฟังแล้วก็ซึ้งนะหูเป็นลูกก็สิ
อืม
ฟังแล้วก็ซึ้งว่าห้อง
แม่น มันกันนะบ่ได้ย่างเลยพี่น้องสดๆ
คนเลี้ยงคนดูแลเนาะอยู่ใกล้ชิดก็ซึ้งอืมฟังซึ้งซึ้งแล้วก็ออกอืม
บ่ห่อเนาะ
มาลงมา
เด้อ
มามา
มานี่อู้พอดีเลยนี่
นี่แกงเห็ดพอดีเลย
แกงเห็ดเผิง
อืมนี่นี่นี่
ใส่อันนี้
นั่นแกงเห็ดอืมมา งงเลย
อืมแซ่บแซ่บ
แสบอีหลีใจเราแสบมันแสบแสบเดี๋ยวแต่มันบกขมน่ะน่ะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ็ดก็บ่แม่นเฮ็ดขมมันจะเอาหยังขมเนาะ
เนาะ
เออ
อืมเฮ็ดหยังยากแค่ แซ่บดีไหม
เฮ็ดเป็นตาแสบเนาะแม่เจ้า
แสบยังวะเจ้าซีมยังปนน่ะ
ซิมปนแล้วโอ้เนี่ย
เจ๊ ซีมแล้วปนแล้วคอยได้เป็นคนปน
เออกระเจ้าเป็นคนปนเลยแล้วข่อยซิมแล้วข่อยจะว่าข่อยซิมแล้วข่อยปน
มีบิดเป็นคนปน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้ว อิ่มละติ
อิ่มแล้ว
กินอะไรหลายแน่
ความขมของมันหายเบิดเลยเฮ็ดเผิงต่อ
หมายคอยจะหน่อยในทรงหนึ่ง
โอ้ยมันฮะ
บ่เหลือเลย
บุคูพี่น้องเลย
อุ้ยกะขี้เล็กปั่นหนึ่งจำนี่กะยายไหลกะยายเฉียนกะอีแบกะเจ้าของบัดนี้ก็มาหนีกะสิมาอืม
ปิดแล้วนะ
เฮ็ดคือเข้มน้ำมัน
ปิดยัง
ภาคให้แม่แน่เงาเก็บตกกี่เขาวแรงน้ำกันเลยค่ะพี่น้องแล้วค่ะพี่น้องเก็บตกกี่เขาวแรงน้ำกัน
บอกที่ล่ะ
แกงขี้เหล็กกับปนเห็ด
บอกบอกที่ล่ะ
เอาอยู่เว่าให้เจ้าจุเว่า
แบบนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
จบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้า
เด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า สู้เยี่ยม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้า
<laughs> โอ้ย
ป้าจะรุดมือทำนะไปหนัง
ตาด้วยตาด้วย
อย่าตี
เออ
จ้าก็บอกว่า
อย่าตีเราหลาย
จ้าเขาว่าผู้หญิงเออนั่นถือเขาว่าผู้ชาย
ครับอืมครับจ้ะ
บ่ผู้ชายใครว่าหือ
ครับอืมบอกมวนๆเนี่ยว่าคนหักกัน
<laughs>
โอ้ย